ดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าครัวทำอาหารนะจ๊ะ สอนลูกทำอาหาร เมนูวันนี้คือผัดกะเพราหมู เอาหมูหั่น ใส่หมูกิโลเลยนะเนี่ย ใส่พริกแห้งนะคะ ไม่ได้ใส่พริกสด กระเทียมกับพริกตำ แล้วก็เอาลงมาผัดกับน้ำมันให้หอม เสร็จแล้วก็เอาหมูใส่ ผัดหมูให้สุก นี่สอนลูกนะเนี่ย ลูกจะได้ทำเป็นลูกชายใส่ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วดำก่อนเลย วางไฟหน่อย ความมันเยอะ ซีอิ๊วดำก่อนนะคะ ผัดสีมันจะได้สวยงาม ซีอิ๊วดำหวานค่ะ น้ำหมูเขาออกเองนะ เสร็จแล้วซีอิ๊วเค็มค่ะ จำไว้นะลูก ใส่กะเอา เพราะว่าเดี๋ยวเราชิมได้ หวานใส่ครั้งเดียวพอ วันนี้น้ำมันหอยเล่นเป็นกระกะลอนเลยค่ะ ยังไม่ตวงใส่ขวด ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะคะ ไม่ได้ตวงค่ะ ยกเกินกะลอนเลย ไม่มีกะเพรานะคะ มโนเอาว่ามีกะเพราค่ะ เสร็จแล้ว เออ ใส่รสดีนะคะ หน่อยๆ ชูรสไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะว่าในรสดีเขาจะมีชูรสมาแล้ว น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรสชาติเราเติมได้ค่ะ กินรสไหนใส่รสนั้นนะคะ ใส่ตรงใส่เท่านั้น เดี๋ยวเอาช้อนมาชิมก่อนนะคะ วันนี้มีลูกถือถ่ายให้ อืม เดี๋ยวต้องให้ลูกมันชิม เพราะว่าแม่มันจะกินออกเค็ม ถ้าลูกกินรสนี้ลูกก็วันหลังทำก็ทำรสนี้ลูก ชิมสิลูก ขาดอะไรลูก ฮะ พอแล้ว ลูกบอกพอแล้ว เพราะว่าถ้าเราจะกินเค็มเราเติมน้ำปลาได้ แต่ผัดรสให้มันจางนี่แหละ หวานปลาแรมปลาแรมเค็มนิดหน่อยนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟเพราะเราไม่มีผัก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพรา มโนเอาว่าเป็นกะเพรานะคะ หมูผัดพริก แค่นี้เราจะน้ำไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่ามันมีน้ำมาแล้ว น้ำหมูออกมาแล้วจ้า บ๊ายบายนะคะ ทุกคน